ท้องแรกนะคะ แยกไม่ออกระหว่างลูกโก่งตัวท้องปั้นแล้วก็ท้องแข็งนะคะ ก็อย่างที่หมอพูดไปในไลฟ์ค่ะว่าถ้าหากว่าเราแยกไม่ได้เรานับรวมไปเลย ในกรณีที่เรารู้สึกว่าท้องมันตึง ท้องมันแข็งขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันเป็นมดลูกบีบตัวหรือลูกโก่งตัว หรือมันเป็นแค่ท้องปั้นปกติค่ะ ให้เราให้เราสังเกตว่าหนึ่งนะคะ ในกรณีที่เด็กโก่งตัวก่อน เด็กโก่งตัวเขาก็จะโก่งตัวแล้วเขาก็จะ เขาก็จะเลิกโก่งถูกไหม เขาคงไม่โก่งตัวตลอดเวลา แล้วส่วนใหญ่เด็กโก่งตัวจะไม่ได้โก่งตัวทุกชั่วโมง อาการท้องปั้นที่เป็นอาการปกติของอายุครรภ์ช่วง ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย มดลูกมันมีการแข็งตัวเป็นครั้งคราวอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วอาการพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นวันหนึ่งประมาณสัก สี่ห้า ครั้งไม่เกิน เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่มีอาการท้องแข็งท้องตึงทุกทุกชั่วโมงนะคะ หรือภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นเกิน ห้าหก ครั้ง อันนี้ผิดปกติแน่นอนนะคะ ให้สังเกตว่าถ้ามีอาการท้องตึงท้องแข็ง ต่อให้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็น มดลูกบีบตัวหรือลูกโก่งตัวก็ตามอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามาชั่วโมงนึงเกินหกครั้ง หรือมาทุกชั่วโมง ชั่วโมงละ สามสี่ ครั้งอ่ะ แต่มาต่อเนื่อง สองสาม ชั่วโมงเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าเป็นมดลูกบีบตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นท้องปั้นธรรมดาวันหนึ่งเป็นแค่ห้าครั้งไม่เกิน ถ้าเป็นลูกโก่งตัวเขาก็ไม่ได้โก่งทุกชั่วโมงค่ะ อย่างมากก็ สองสาม ชั่วโมงโก่งทีนึงนะคะ วิธีสังเกตประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านไหนกำลังมีข้อกังวลในเรื่องนี้อยู่หมอเชื่อว่าสามารถเอาวิธีนี้ไปสังเกตตัวเองได้เลยค่ะ